สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคุณนงจะมาเล่าให้หนูฟังสรุปบทเรียน เกี่ยวกับเรื่องบ้านแสนสุข แต่คุณนงไม่ได้มาคนเดียวหรอกนะคะ สองคนกับครูเจี๊ยบ เห็นไหมคะ เห็นครูเจี๊ยบเสื้อสีชมพูข้างหลังไหมคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบค่ะ
วันนี้ครูเจี๊ยบจะวาดบ้านให้หนูดูว่าบ้านแสนสุขของครูเจี๊ยบที่ครูเจี๊ยบชอบเนี่ยเป็นยังไงคอยดูนะคะ
เดี๋ยว
ว่า
ให้คุณนงบรรยายไปด้วยนะคะ
จะเหมื อนบ้านของเด็กหรือเปล่า บ้านตามที่เราเรียนกันไปแล้วว่าบ้านเนี่ยมันเป็นที่อยู่อาศัยของคน ภายในบ้านก็จะมีห้องต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกเยอะแยะเลย ภายในห้องแต่ละห้องก็มีเครื่องใช้แตกต่างกันไปตามประโยชน์ของการใช้งาน ทุกคนในบ้านมีหน้าที่ดูแล รักษาความสะอาดบ้านทำให้บ้านนั้นน่าอยู่นะคะ บ้านเป็นสถานที่สมาชิกในครอบครัวอยู่รวมกัน หลายคนเลย มีความรักความอบอุ่น นะบ้านใช้หลบแดดหลบฝนป้องกันภัยอันตรายต่างๆ เป็นสถานที่ที่สมาชิกในครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ บ้านมีพื้นที่ และบริเวณบ้านมีการดูแลรักษาบริเวณรอบบ้านสนามหญ้า สวนหย่อมต้นไม้ดอกไม้เยอะแยะแต่ไม่รู้ว่าบ้านคุณเจี๊ยบจะมีครบอย่างที่คุณนงเล่าให้ลูกฟังหรือเปล่านะคะคอยดูไป แต่ว่าบ้านเนี่ยจริงๆแล้วบ้านอ่ะมันมีทั้ง หลายอย่างเลย มีทั้งบ้านชั้นเดียวบ้านสองชั้นบ้านตึกหลายๆชั้นนะคะก็เรียกบ้านตึก ส่วนประกอบของบ้านก็จะมีหลังคา มีประตูหน้าต่างฝาผนัง เยอะแยะเลยนะคะ คนก็มีบ้าน สัตว์ก็มีบ้าน บ้านของสัตว์ก็อย่างปู ปูเขาก็อยู่ในรูใช่ไหมคะเด็กๆ ปูอยู่ในรูปู ไก่เขาก็อยู่เล้าไก่ อย่างเงี้ยนะคะ ในบ้านเนี่ยแต่ละห้องก็จะมีพื้นห้อง อาจจะเหมือนกันไม่เหมือนกันบ้านไม้ก็อาจจะเป็นพื้นไม้บ้านปูนบ้านตึกก็อาจจะเป็นพื้นปูนอะไรอย่างนี้นะคะอุปกรณ์ของใช้แต่ละห้องก็อาจจะเหมือนกัน คล้ายๆหรือแตกต่างกันไปเลยอย่างห้องนอนกับห้องครัวอุปกรณ์ของใช้ก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะลูกนะแต่ที่เหมือนกันก็คือทุกห้อง คนที่อาศัยอยู่ในบ้านต้องช่วยกันดูแลรักษานะคะลูก ปัดกวาดเช็ดถูนะจัดของใช้ให้อยู่ในระเบียบเรียบร้อยตกแต่งให้สวยงามเอาอะไรมาใช้ก็ต้องเก็บเข้าที่ใช่ไหมคะดูนะคุณเจี๊ยบวาดอะไรให้ลูกๆดูเยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมคะบ้านคุณครูเจี๊ยบ โอ้โห เป็นบ้าน ใต้ถุนสูงชั้นเดียวใต้ถุนสูง มีหลังคาบ้านมีหน้าต่าง เนี่ยมีเด็กสองคนมีต้นไม้ นะคะโอ้โห นี่มีบันไดด้วยเนาะมีบันไดด้วยนะคะเด็กๆโอ้โห
แสดงว่านี่เป็นบ้านชั้นเดียวหรือสองชั้นคะ
สวยงาม ครูเจี๊ยบถามว่าลูกลองดูซิบ้านครูเจี๊ยบชั้นเดียวหรือสองชั้นแต่ในความคิดของคุณนงนะคะเป็นบ้านชั้นเดียวใต้ถุนสูงหรือเปล่าคะครูเจี๊ยบ
ใช่ค่ะใต้ถุนสูงค่ะ
ครูเจี๊ยบบอกว่าใช่ครูเจี๊ยบใส่แมสแต่คุณนงไม่ใส่คุณนงเกเร เพราะว่าเวลาใส่แมสแล้วเสียงเข้าไมค์ไม่ค่อยชัดนะคะเด็กๆวันนี้นะครูเจี๊ยบยังวาดไม่เสร็จเลยแต่คุณนง จะขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ เป็นไงคะลูกๆชอบใจบ้านครูเจี๊ยบไหมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะถ้ายังไงก็วาดมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ปิดหน่อยปิดหน่อย ครูเจี๊ยบจะปิดแล้วนะคะลูกครูเจี๊ยบปิดละ สวัสดี